ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft 1.7.10 นะครับผมโอเค mod ที่ผมจะมารีวิวก็คือ mod นารูโตะนะครับผมโอเควิชาต่างๆที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือเป็นวิชาทั้งหมดนะครับผมของอิทาจินั่นเองนะ นี่ก็จะมีวิชาอิทาจิสามารถใช้ธาตุจักระได้ต่างๆตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีคาถาลมคาถาไฟคาถาน้ำแล้วก็ หยินหยางนะครับผมแล้วก็ เนตรวงแหวนธรรมดากับเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะ โอเคเรามาเริ่มที่คาถาแบบพื้นฐานก่อนเลย โอเคเรามาดูคาถาไฟอันแรกก่อนเลยบอลไฟเล็กนะ ก็จะมีบอลไฟเล็กกับบอลไฟใหญ่ ส่วนนี้ก็คือบอลไฟใหญ่นะ นี่ก็จะเป็น บอลไฟที่สวยเลยแหละ ของมอนเนี้ย ใช้ได้ไม่จำกัดนะ ยาวๆ ไม่มีคูลดาวนะ โอ้ ไม่สิ้นเสียงร้องนี่ก็คือตายหมดแล้วนะ วางมาเยอะๆลองคาถาไฟหน่อย คาถาไฟบอลเพลิงยักษ์ ถ้าจำไม่ผิด ดูดิว่าทีเดียวชุดเดียวจะตายไหม ชุดเดียวตายไหม โอ้ตายด้วย โอเคต่อไปก็จะเป็น คาถาน้ำนะ มังกรน้ำ ก็ damage อีก2ทีนี่ตายนะ damage ลดไป18เลย อันนี้หน้าทีเดียวตายนะโดน damage ไฟบ้างไหม อ๋อไม่โดนนะ ก็น่า2ทีตายโอเค ต่อไปเรามาดูวิชาเนตรกันเลยนะ โอเควิชานี้เราก็เก็บไว้สลับแทนที่ วิชาเนตรแรกก็จะเป็น วิชา การ เปิดท่าต่างๆนะก็จะมี Night Vision ทำให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ มี speed ความเร็วกระโดดสูงเนี่ย สูงมากเลย โอเคนี่เก็บไว้นะ อันนี้ก็คือ เป็นอีกานะ นี่ก็จะแยกเป็นอีกาออกมาอย่างนี้เลย อย่างรวดเร็วนะ ถ้าเราชุดทั้งหมดออกอ่ะมันก็จะไม่เห็นนะ นี่เหมือนกับว่าเป็นการเคลื่อนย้าย นี่ผมเอาชุดออกให้ดู เป็นเหมือนกับว่าภาพลวงตาอย่างเงี้ยปุ๊บหายไป ปุ๊บมาโผล่หลัง ก็ได้อยู่นะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็น อีกาเหมือนกัน โอเคต้องเปิดเนตรวงแหวนก่อน โอเค เรียบร้อย นี่เหมือนเป็นภาพลวงตานะ ใช้กับบัว ลองนี้ นี่ ก็คืออีกาออกมาอย่างเยอะเลย แล้วเดี๋ยวสักพักอีกา มันก็คือค้างคาวนะ มันก็หายไป วันนี้มันแทนที่ด้วยอีกา กับค้างคาว ต่อไปก็จะเป็นนี่หายตัวปุ๊บ นี่แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ปุ๊บ หายตัวอย่างยาวนานนะ การหายตัวก็โอเค เรียบร้อย โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะผมสำหรับเนตรวงแหวนธรรมดาของอิทาจิ ต่อไปเรามาดูวิชาเนตรขั้นสูงกันก่อนเลย วิชาเนตรขั้นสูงก็จะมีอยู่ 2 วิชานะ กระจกเงาหมื่นบุปผา เมื่อเบิกได้ โอเค ใส่ชุดก่อนเพื่อความเท่ นี่ก่อน ปุ๊บ นี่ ก็จะกลายเป็นเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเลยนะ ของอิทาจิ วิชาแรกที่ใช้นะผม ส่วนใหญ่ที่ใช้เลยก็จะมี อ่านจันทรานะผมที่คาคาชิโดนอ่ะ เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยเลือด20นะ เดี๋ยวโดนทีเดียวปุ๊บ เราต้องไปไกล นี่ ก็ติดสถานะตาบอดแล้วก็สถานะต่างๆเลยนะ สถานะหยุดนิ่ง ไม่สามารถไปไหนได้ อยู่ในโลกอ่านจันทราจนถึงตายนะ ก็อีกคนหนึ่งใช้ มันมีคูลดาวน์นะ ใช่บัวนี่ คูลดาวน์นานมากเลยแหละ ต่อไปก็จะเป็นเทวีสุริยานะ ไฟที่ไม่มีวันดับ นี่ปุ๊บหนึ่งที ปุ๊บ แป๊บเดียวตายนะ เฮ้ยอย่ามาใกล้ดิ ไฟไม่มีวันดับนะ ลองกันไหนดีวะ ที่แบบเลือดเยอะๆ ลองโทบีแล้วกัน ดูดิว่าโทบีจะเจ็บไหม มาโทบี ปึ๊บ ใจเย็นเนี่ยน้อง ลองอ่านจำทาไปก่อน นี่ โอ้โห ไม่เป็นไรเลยเหรอ เทวีสุริยา อ๋อ ไม่สามารถสู้ได้นะ มันอยู่ในโหมดนี้ ต้องรอ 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 เฮ้ย ใจเย็นไอ้น้อง นี่โดนไป คอยดูนะ มันก็หาย เพราะมันมีเคลื่อนย้าย โทบีสามารถรอดได้นะ จากเทวีสุริยา โอเค เราหนีมันดีกว่า ถ้าเราโดนไปมันก็ไม่มีวันดับนะ โอ้โหเจอคิสเมะอีก เยี่ยม หนีไปไกลเลย โอเคครับต่อไปก็จะเป็นซูซานโอะนะผมโอเคร่างแรก นี่ก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยนะร่างแรกเลย โอเคเดี๋ยวผมจะลองปรับสักนิดนึง ให้สูงขึ้น นี่ร่างแรกก็จะเป็นอย่างนี้เลย ร่างสองปุ๊บนี่เป็นกระดูก แบบนี้เลย มือใหญ่มาก ก็เคยเห็นอยู่นะ ก็นี่ร่างสามก็จะเป็นร่างเหมือนในการ์ตูน ในเกมเลยนะ ก็เห็นในตัวที่ถือนี่ไหมก็จะสามารถใช้พลังนี้ได้นะ ไอ้ด้านซ้าย ด้านขวานี่ ก็จะปาไปปุ๊บ มันผสมเทวีสุริยานะถ้าโดนปุ๊บคือ ไม่มีวันดับเลยแล้วก็ ร่างต่อไปเขายังทำไม่เสร็จทีนะก็จะเป็น กระจกยาตากับนี่ก็จะมีดาบโทสุกะมาให้ นี่ถือแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมปรับเป็นเหมือนเดิมก่อน normal โอเค มาดูดาบโทสุกะก่อนเลย ทีเดียวร่วงนะ โดนฟันปุ๊บก็จะโดนเก็บ ไปใน โลกแห่งภาพลวงตานะ โอเคเดี๋ยวลองวางชาวบ้านเป็นกลุ่มก้อนดู ลองใช้พลังไฟดู นี่คือพลังซูซาโน่ของอิทาจินะ นี่ปาไป ดูดิ โอ้โหยังอยู่อีก เปลวไฟนี่ก็อันตรายนะโดนทีเดียวเนี่ย โดนยาวนานเลย ไหนรอดได้ แต่ไม่รอดกับดาบนะ ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ ซูซานโอแล้วก็ พลังทุกอย่างของอิทาจิ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม Subscribe ลืมกดกันด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วไว้เจอกัน